โอเคครับ เราก็มาต่อกันเลยนะครับ กับ Chapter 2 ของ Dead Space โอเค <coughs> อ่าฮะ
It's all right, Nicole.
โอ้
He's here. Nothing to be afraid of.
อ๋อ
I knew you would come. Just like you said. I saved this for you.
คนนี้น่าจะเป็นคนที่อยู่ในวิดีโอตอนที่ถูก Alien บุกฮะ ตาบอดทั้งสองข้างเลย น่าสงสาร น่าสงสาร โอเค grab item มีอยู่700ซื้ออะไรไม่ได้เลย ซื้ออะไรไม่ได้เลย ซื้ออะไรไม่ได้เลย โอเค ไม่เป็นไร แล้วก็อันนี้คือ อ๋อ พลังจิต ตอนนี้เรามีพลังจิต กด F เพื่อยกสิ่งของ แล้วก็โยนคลิกซ้าย โอเค แล้วก็ยกใช่ไหม โอ้ย ขวางทาง เก็บซิโอเค ยกศพได้ด้วย โอเค เฮ้ยชึบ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  ไม่มีอะไรนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Are you there?
โอ้ย
We were attacked. Kendra's gone. One minute she was there, and I can't believe I lost her. We can still do this. Get me the captain's rig codes and we'll find Nicole.
หาของก่อน
Looks like the crew barricaded the door to the emergency wing. We have to blow through it to get to the morgue. Get some thermite from medical storage and a shock pad from Zero-G therapy. Should be down the corridor. Communication is useless in all this static.
หาของให้พอ ก่อนที่จะบุกไปเราต้องหาของให้พร้อมก่อน ชึบมีอะไรไหม อุ้ย อุ้ย อะไรอุ้ย โอ้ไม่ไปละกลัว กลัวไม่ไปละ อือหือ แม่เจ้า ตายหรือยัง มันตายหรือยัง มันตายหรือยังมันตายหรือยัง มันตายหรือยังมันตายหรือยัง โอ้ย เก็บของ โถ อุ้ย โอ้ยโดนหนีบ ไปซีไปซีโอเค ฮึบชึบชึบ มันน่าจะมา มันน่าจะมา น่าจะมาแน่ๆเลยเฮ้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 ย สวยละ ชิดกำแพงไว้แล้วรอ มันมาแล้ว มันมาแล้ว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  มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ยเยอะเยอะเยอะมันมาแล้วอืมอืม อืม อืมอืมอืม อืม โอ้ย ไปทางไหนไปทางไหน โอเค มันช่างเยอะอะไรเยี่ยงนี้ เสียงลิฟต์ยังหลอน เอาล็อกสวย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 อะไรเฮ้ย อะไรฮะอะไรคานเหรอคานเหรอ เยอะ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 โอ้โห โอ้ย ทำไมมันเยอะอย่างนี้ทำไมมันเยอะอย่างนี้ โอ้ย อืมอืมอืม อืม อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมามามา โอ้ย มันมาเยอะมันมาเยอะ โอเค เมื่อกี้ มันเยอะไปละเราต้องหาของเพื่อประทังชีวิตละ ไอ้ตุ๊ดเอ้ยไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ด โอเค อ๋อผิดทาง เลี้ยวขวา แล้วก็ เลี้ยวซ้ายโอเค เก็บของก่อนเก็บของก่อนปึ๊บ ตึ๊บ แล้วก็ตึ๊บโอเค ไม่มีอะไรเก็บแล้วนะ เซฟก่อน โอเค เซฟเพื่อความปลอดภัย แล้วก็ลุยต่อ ชึบ ตอนนี้ผมเริ่มปรับสภาพแล้วเริ่มไม่กลัวแล้ว เพราะว่าผมมีภูมิคุ้มกันในการเล่นเกมแนวนี้มากโอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย จะช่วยยังไงอะ อุ้ย บังอาจฆ่าใครก็ไม่รู้ที่ไม่รู้อิโนอิเน มา หายไปไหนละ อุ้ย โอ้ยเฮ้ยโอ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 ้ย โอ้โห มันซ่าเตะปลิวเลย โหดเหลือเกิน ไอ้ผีเด็ก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงอะไรล่ะ มันมาอีกแล้วใช่ไหมฮะ ได้ยินเสียงได้ยินเสียงอยู่นี่ไงโอ้เยอะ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  โอ้ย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  โอ้ยเตะปิวเรียบร้อยอีกตัวหนึ่ง ตายยัง เรียบร้อยโอเค ชึบ มาอีกไหม ไม่มาแล้วนะโอเค ชึบ จะเปิดประตูทีต้องเล็งทีโอ้โหลำบาก โอเค นี่อะไรเนี่ย
All right. That thermite you picked up should be able to melt through the barricade.
เราต้องเช็คของให้พร้อมก่อนนี่
Use the shock pad to ignite it. Hope I can hold this position.
เล็ง
I can hear something big moving out there.
เฮ้ยมันมีสิ่งหนึ่ง ที่มันเขากำลังเจอกับสิ่งบางสิ่งที่ตัวใหญ่มาก ขอให้ไม่ใช่ตัวน่ากลัวเถอะซึ่งเป็นไปไม่ได้ ต้องเป็นตัวอะไรที่หลอนมากๆแน่ๆ โอเค อย่างนี้อุ้ยแม่งมีรูด้วย เงียบๆอย่างนี้ไม่ดี เงียบๆอย่างนี้ไม่ดีเนาะ เงียบๆอย่างนี้ไม่ดีนะเฮ้ย โอ้ไอ้นี่อีกละ อ๋อ เออมันต้องลุกไหมเอ้ยเฮ้ย อะไรวะ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้หาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอโธ่ ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอก อืม อืม โอเค ซึบ ซึบซึบ อัปเกรดเอ๊ะมีอะไรซื้อบ้างตอนนี้มีตังค์เท่าไหร่เอ่ย มีอยู่ ฮะ flamethrower เยสมีอยู่ 7,200นี่ไรเฟิล ซื้อเลยปืนไรเฟิล เปลี่ยนปืนไงเนี่ย อ๋อกดเลข เลข3คือนี้โอเค ไรเฟิลสุดยอด แลมแลม แลมเบยแลมเบย save ก่อน <coughs> save ก่อน ปึ๊บโอเค ไปลุย ทางนี้ออกทางนี้เหรอโถ ปึ๊บเฮ้ยชิบเล็งก่อน เราต้องเล็งเพื่อความปลอดภัย มาสิ เฮ้ยชิบ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ย เขาเป็นไรอ่ะ เขาเป็นไรเฮ้ย อุ้ย อ้าว ตายซะงั้น มี stasis ให้อีกแล้ว เขามี stasis ให้แสดงว่าต้องมีอะไรให้หยุดเวลาแน่ๆเลย โอ้โห โอ้โห ตัวเบลเลอร์ เบลเลอร์เลย เบลเลอร์เลย โคตรใหญ่เลยครับ โคตรใหญ่เลยครับอะไรเนี่ย อ๋อให้ลาก โอเค อุ๊ยอุ๊ยอะไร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 มาแล้ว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  มามามา โอ้โหยิงไม่โดนเลย มันไวมาก โอ้นี่ไง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายตาย โอ้โห โอ้โห มันว่องไวมากไอตัวนี้ ไอตัวนี้มันไวเจอปืนผมไหมฮิฮิ ปืนผมไวกว่า ชึบ ขึ้นลิฟต์ใช่ไหม โอเค <coughs> ต้องเล็งไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัย โดด ฮะโอเค อุ้ยมาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ย เอาหายไปไหนแล้ว อุ้ยอุ้ย โอ้โห แหม่เฮ้ยแหม่เฮ้ย เอาเฮ้ยเอ้ยเกือบ เราต้องโดดกันโอเคโดดปุ๊บแล้วก็ข้าม save เพื่อความปลอดภัย ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ลุยต่อ ซึบ ไม่มานะ โอ้โหว้าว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  อะไรเนี่ย Air Timer อ๋อ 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 มีอากาศออกซิเจนในเวลาจำกัด ไปทางไหน เนี่ย โอเค
As you know, the Ishimura is able to set its gravity locally.
ซึบ ซึบซึบ
Your grav boost will kick in when you enter a zero-G area.
หืม อะไรเนี่ย What อ๋อ อ๋อนี่เป็นห้องอะไรเนี่ย กด Control กด Control ยังไงอะ Zero G Jump และ Control อ๋อ มันจะกระโดดไปเหยียบตำแหน่งนั้นๆแล้วไงต่อ ต้องยิงเหรอ ยังไง เราต้องเอาพลังงานไปเสียบใช่ไหม โอเค รู้ละ <coughs> โอเคแล้วเราก็พลังงานมาเสียบ ปึ๊บ อ้าวหลุด ปึ๊บมาแล้วก็เอาหารูเสียบ อ้าวรูเมื่อกี้ไปไหนละ รูเมื่อกี้ไปไหนแล้ว เอ๊ะหลง อ๋อนี่ไง แล้วก็ไปเสียบ เสียบรูชิง โอเค แล้วก็ต้องทุบประตูไหมเนี่ย มีกี่ประตูล่ะ มีกี่ประตูเนี่ย โอ้ยหลงอุ้ยอุ้ยตกใจ <coughs> ไอ้อันเนี้ย มันมีกี่ช่องให้เสียบ แล้วเราจะไปไหน หามุมก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ใช่ไหม แล้วก็เล็ง เอาไม่ได้ เอา อ๋อ โอเค
Exiting zero gravity.
หาของหาของหาของ นี่อะไรเนี่ย
Great. You got a shock pad. Combine that with the thermite at the barricade and destroy it.
กลับไปก่อน
Shit. I can hear more coming. Moving through the vents. Stay safe, Isaac.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไร อุ้ยมันกระโดดมาจากไหน มันกระโดดมาจากไหน เวรกรรมเปิดประตูเปิดประตู เปิดประตู
Zero gravity. Entering zero gravity.
โอ้ โอ้อืออือ ตายหรือยังฮะ ตายหรือยัง ตายหรือยัง
Entering zero gravity.
คงตายแล้วนะ โอเคตายแล้ว ทีนี้ก็กลับ ไปทาง ไหนเนี่ย นู้นเหรอ ไปทางไหนอะ ปึ๊บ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  ไปหามุมเล็งก่อน แล้วก็หาทิศที่จะต้องไป นั่นคือทางนี้เหรอ โอเค ปึ๊บ ไม่มาแล้วนะ โอเค ระแวงนิดหน่อย
Exiting zero gravity.
เฮ้ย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 อีกแล้วเหรอ เก็บของ อุ้ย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  โอ้ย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 เวรกรรมเวรกรรม มันมาได้ไง มันมาได้ไง เฮ้ย เฮ้ย มันมาได้ไง โอ้ ลมแรงลมอุ้ยอุ้ยอะไรโอ้โหโอ้โห มันยังมาได้อีกเหรอ มันยังมาได้อีกเหรอ โอ้ย มันยังมาได้อีกใช่ไหมฮะ อี ชิบ เซฟ ก่อน โอเค ไปทางไหนต่อ อ๋อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ดูดมา โอเค แล้วก็ลากมานี่ แล้วก็ไป อืม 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 เฮ้ย เพลงไม่หยุด อ๋อ เพลงหยุดละ อ้าว เปลี่ยนปืนเป็นปืนกล เพื่อพร้อม ในการยิงศัตรู โอเค มา come on come on โอ้ย โอ้โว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 ้ โอ้เวรกรรมกระสุนหมด โอ้กระสุนหมด สวย ทางนี้ใช่ไหม อ้าว ทางนู้น โอเค <coughs> จึงรู้สึกทำไมดูตัวอ้วนๆขึ้นยังไงไม่รู้ ดูหุ่นมันท้วมๆอ่ะเอ้ยชิบ โอเค โอ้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  อ้าวตาย ตายเฉยเลย เอ้าตายเฉยเลย ตัวอะไร อ๋อมี stasis ให้แสดงว่าต้องหยุดเวลามัน ต้องรีบไปต้องรีบไป โอ้ย โอ้โหแทบตาย โอ้ยเลือดแทบหมด เพิ่มเลือดก่อน เฮ้ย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  เฮ้ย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  ทำไมเยอะจังเลย ตัว แมลงกุจีแมลงกุจี โอเค ไปทางนี้ ชึบเล็งก่อนเพื่อความปลอดภัย yeah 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 สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับ ฝาก subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ